กล่องคาสโนวานะครับ หางดีนะครับ ทีมงานก้องคาสโนวานะครับผม หางดีนะครับ 150ผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานกล่องคาสโนวานะครับ 2ผ่านไปนะครับ 240ผ่านไปนะครับสำหรับทีมงาน ก้องคาสโนว่านะครับ 330ผ่านไปนะครับ 340ผ่านไปนะครับ 350ผ่านไปนะครับ 360ผ่านไปนะครับ 365 คะแนนนะครับทีมงานกล่องคาสโนวานะครับ